สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ศุกร์ ยี่สิบหก กันยานะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นลีกที่ช่องว่างระหว่างทีมใหญ่กับทีมเล็กมีน้อยที่สุด ทีมเล็กสามารถแย่งแต้มจากทีมใหญ่ได้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเกมวันเสาร์พรุ่งนี้ที่ลิเวอร์พูลต้องบุกเยือนคริสตัลพาเลซเนี่ย หลายคนมองว่าอาจจะเป็นศึกหนักที่สุดของหงส์แดงตั้งแต่เปิดฤดูกาลเป็นต้นมา โอเคลิเวอร์พูลเล่นไปเจ็ดนัด รวมทุกถ้วย ชนะรวด ตัวเลขหรูมากเลยนะครับนะแต่ว่าเจอคริสตัลพาเลซเจ็ดเกมหลังสุดเนี่ย หงส์ชนะแค่สองนัดเท่านั้นนะทีมอินซีผงาดกลายเป็นของแสลงของลิเวอร์พูลอย่างไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ แต่เป็นไปแล้ว <laughs> พาเลซพัฒนาขึ้นเยอะเลย ตั้งแต่กุนซือโอลิเวอร์กลาสเนอร์เข้ามาคุมทีมนะครับ ฤดูกาลนี้พาเลซเล่นพรีเมียร์ลีกไปห้านัด อาจจะชนะแค่สองนัดนะครับ แต่เขาก็ยังไม่แพ้ใครนะเป็นหนึ่งในสองทีมร่วมกับลิเวอร์พูลจ่าฝูงที่ยังไม่แพ้ในลีกจากห้านัดนะวันเสาร์พรุ่งนี้นะครับ เจอกันเองที่สนามเซลเฮิร์สบ้านของพาเลซ ถ้าหงส์บุกชนะได้เนี่ย มันก็จะเป็นสามแต้มใหญ่นะ เพิ่มความมั่นใจได้เพียบเลย แต่ถ้าไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดนะครับ ลิเวอร์พูลมีสิทธิ์เสียแต้มเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้นะหงส์ไม่มีอูโกเอคิติเก้นะครับ ติดโทษแบนจากการโดนไล่ออกในคาราบาวครับ อเล็กซานเดอร์อิซักน่าจะลงตัวจริง เฟเดริโกเคียซ่าเนี่ยสลับลงครึ่งหลังนะครับ เฟเด้กำลังมั่นใจเลยนะครับ ส่วนอิซักร่างกายดีวันดีคืน แต่อิซักเจอกับคริสตัลพาเลซมา หก ครั้งนะครับ ในฐานะนักเตะนิวคาสเซิลก่อนหน้านี้เนี่ยนะ เจอกันมา หก ครั้ง อิซักยิงพาเลสได้แค่ลูกเดียวนะครับนะเกมพรุ่งนี้นะครับ การดวลกันระหว่างอิซักกับมาร์คเกอีเนี่ยเป็นไฮไลท์แน่นอน สนุกแน่นอนนะแต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่อูโกเอคิติเก้ลงไม่ได้ เสียดายจริงนะครับนะผมมาคิดดูเรื่องที่เก๋โดนสองเหลืองในเกมเจอเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนะอาจจะเป็นเพราะว่ามันกดดันที่ต้องแย่งกันลงกับอิซักหรือเปล่านะไม่แน่นะครับ ช่วงต้นๆเนี่ย ตอนอิซักยังไม่มาท่านผู้ชมสังเกตไหมเอคิติเก้เล่นบอลอย่างมีความสุขมากเลยนะครับ เล่นไปยิ้มไปนะไม่ซีเรียสนะครับนะแต่ว่าไอ้นัดกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย มันดูล้นๆอ่ะ <laughs> มันดูล้นๆเกร็งๆนะครับ ดูเครียดไงก็ไม่รู้นะ ไอ้ใบเหลืองแรกที่เสียเนี่ยนะทุบบอลทิ้งอะไรเงี้ย <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเอคิติเก้นะครับท่านผู้ชมครับนะเหลืองที่สองดีใจถอดเสื้อหลังยิงประตู เอ้ย มันไม่ใช่แล้ว <laughs> มันเยอะเกินปกติไงนะ มันอาจจะอยู่ข้างในนะครับ อาจจะเครียดอยู่ข้างในอะนะ อาจจะตั้งใจมากเกินไปจนเสียสมาธิอะนะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอาร์เนอร์สล็อตต้องคุยนะครับ ต้องคุยนะ ต้องบริหารให้ดีทีเดียว เก๋เองก็ต้องปรับนะครับนะคืออย่าไปคิดว่าอาจจะต้องเป็นสำรองของอีซักดิ พรีเมียร์ลีกยุคนี้ มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับนะ คนที่อยู่ในสนามตอนจบเกมเนี่ยสำคัญพอๆกับตัวที่ลงตั้งแต่ต้นนะครับท่านผู้ชมครับนะอย่างฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจำนวนประตูที่ตัวสำรองยิงได้ในพรีเมียร์ลีกสูงถึง สี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฤดูกาลที่แล้วนะครับนะ มิเคลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลเนี่ยเขาเคยบอกว่าตัวสำรองที่ลงทีหลังบางนัด สำคัญกว่าตัวจริง อาร์เตต้าเคยพูดอย่างนี้นะครับนะ ลิเวอร์พูลเองเท่าที่เล่นมาในฤดูกาลนี้นะครับมีอยู่สามนัดนะที่ได้ประตูจากตัวสำรองช่วยยิงชนะในช่วงท้ายเกม อ่ะตัวสำรองอย่างเคียซ่าพวกริโออะไรพวกนี้นะครับ ทำได้มาแล้วนะเพราะฉะนั้น เอกิติเก้เคียซ่าหรือว่าริโอเอ็นกูโมวาเนี่ย มีบทให้เล่นทุกคนนะครับไม่ต้องไปคิดมาก <laughs> ตัวสำรองของหงแดงที่สามารถเปลี่ยนเกมได้เนี่ยมันก็จะมีผล ในเกมเจอกับคริสตัลพาเลซวันพรุ่งนี้แน่นอนนะครับ พาเลซเป็นทีมที่เล่นบอลเหนียวแน่น นักเตะฟิต แข็งแรงมากเลยนะครับเขาเล่นบอลเป็นทีมได้ยอดเยี่ยมอ่ะเป็นทีมที่มีวินัยสูงนะครับนะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ค่อยเล่นผิดพลาด นะ ไม่ค่อยเห็นคริสตัลพาเลซเล่นผิดพลาดทำอะไรแบบไม่ค่อยฉลาดอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีนะครับนะ แนวรุก ถึงปีนี้เสียเอเบริชิเอเซ่ซึ่งย้ายไปอยู่อาร์เซนอลเนี่ยนะแต่ว่าเขาช่วยกันเล่นก็ชดเชยกันไปนะครับ เกมนี้ตัวที่เจ็บของพาเลซคืออิสมาอิลาซาอดัมวอร์ตันรวมทั้งไดจิคามาดะ ฟิตกลับมาพร้อมลงทุกคนนะครับซาที่เจ็บเอ็นเข่าลงไม่ได้มาสองนัดเนี่ยตอนนี้หายแล้วนะครับเล่นได้แล้วนะครับกลับมาในเกมใหญ่พอดีนะสองนัดหลังที่คู่นี้เจอกันเนี่ยก็คือเกมเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในนัดฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์กับเสมอ สองสอง ในเวลาปกติของเกม Community Shield เนี่ยนะ อิสมาอิลาซายิงลิเวอร์พูลได้ทั้งสองเกมนะครับหงต้องระวังให้ดีนะ แต่ว่าคราวนี้ในเมื่อกองหน้าลิเวอร์พูลมีอิซักนะโมกับกักโปก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับมีตัวเสริมที่กำลังห้าวอย่างเคียซ่าอย่างริโอเนี่ยนะ จุดตัดสินมันอาจจะอยู่ที่ความคมนะครับ อาจจะอยู่ที่ความคมนะลิเวอร์พูลเองเนี่ย ถ้าดูจากที่ผ่านมานะครับก็ไม่ได้เล่นดีทั้งเก้าสิบนาทีนะครับนะเกมรับก็มีเพี้ยนๆอยู่ <laughs> บางช่วงมีหลุดจากเกมด้วยนะแต่ทีมชุดนี้อาวุธเยอะ มีความหลากหลายนะครับท่านผู้ชมครับแล้วเขามีความมั่นใจว่าเดี๋ยวก็ยิงได้ อ่ะ นะบุกไปเรื่อยๆนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะกดดันไปเรื่อยเอ้ยเดี๋ยวประตูก็มาอะไรประมาณเนี้ยนะเออ ตรงนี้เนี่ย มันทำให้ลิเวอร์พูล มีก๊อกสองมีก๊อกสามนะครับนะตายยาก หาทางเอาชนะได้เสมอนะครับ สองทีมนี้ลิเวอร์พูลกับพาเลซเจอกันบ่อยนะครับ เดี๋ยวคาราบาวครับรอบสี่ก็เจอกันอีกทีนะเพราะฉะนั้น มันค่อนข้างจะรู้ไส้รู้พุงนะครับ จุดตัดสินอยู่ที่รายละเอียดนิดเดียวนะครับก็คือใครฉวยโอกาสได้ดีกว่า อ่า รอดูนะครับว่าลิเวอร์พูลจะรักษาสถิติชนะรวดต่อไป หรือว่าจะเสียแต้มเป็นครั้งแรก ดูจากสถิติแล้วนะครับท่านผู้ชมครับลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้ข่มคริสตัลพาเลซ แต่ว่ามาเยือนสนามเซลเฮิร์สพาร์คสองปีหลังสุดเนี่ย ลิเวอร์พูลชนะรวดนะครับ ฤดูกาลที่แล้วหงส์บุกมาชนะ หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของเดียโก้โชตา นะพูดถึงโชต้าแล้วนะครับอาร์เนอร์สล็อตเพิ่งจะยืนยันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจ่ายเงินตามสัญญาที่เหลืออีกสองปีของโชต้าให้กับรูธ ภรรยาของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับนะโชต้าไม่มีอะไรต้องห่วงละ จำนวนเงินไม่ได้เปิดเผยนะครับแต่คาดว่าอย่างต่ำเนี่ยน่าจะสิบล้านปอนด์ สิบล้านปอนด์ก็ประมาณสี่ร้อยสามสิบล้านบาท รูทกับลูกๆสามคนไม่ลำบากแน่นอนนะครับโอเค ไปดูข่าวอื่นกันบ้างนะครับเมื่อคืนนี้ มียูโรปาลีกรอบบอลลีกนะครับ แอสตันวิลล่าลงเตะนัดแรกเจอกับโบโลญญาของอิตาลีนะครับเกมนี้วิลล่าเฉือนชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ยิงลูกเดียวนะครับได้ประตูชัยจากจอห์นแม็กกินกัปตันทีมนะครับตั้งแต่นาทีที่สิบสามนะนำ หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่สิบสามนาทีแรกนะครับครึ่งหลังวิลล่ามีโอกาสได้เพิ่มนะครับได้จุดโทษนาทีหกสิบแปดเนี่ยแต่ว่าโอลิวัตกินส์ยิงไม่เข้านะครับ วัตกินส์ยิงไม่ดีเลย ยิงไปตรงกลางประตูนะครับทั้งเบาแล้วก็ไม่มุมนะครับประตูเซฟสบายๆนะครับแอสตันวิลล่าชนะโบโลญญา หนึ่งศูนย์ นะครับเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่อย่างน้อย เป็นการชนะนัดแรกของวิลล่าในฤดูกาลนี้นะครับโอเค ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลมีข่าวดีครับ วิลเลียมซาลิบา เซนเตอร์ตัวสำคัญนะครับกำลังจะต่อสัญญาใหม่ กูรูตลาดนักเตะฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับเขาบอกว่าซาลิบาเนี่ยน่าจะต่อสัญญาถึงปี สองพันสามสิบ นะครับตอนนี้โอเคแล้วนะครับ เหลือเซ็นอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับ ค่าเหนื่อยน่าจะได้เพิ่มสัปดาห์ละประมาณ สามแสน ปอนด์ก็ เรทใกล้ๆกับบูคาโยซาก้าแหละนะ ถ้าซาลิบาอยู่ต่อแฟนปืนสบายใจเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้กลัวกันว่าเขาอาจจะ อยากไปอยู่เรอัลมาดริดนะตอนนี้ไม่น่าจะแล้วนะครับน่าจะต่อสัญญากับอาร์เซนอลนะ ริโอเอ็นกูโมวานะครับก็ได้สัญญานักเตะอาชีพฉบับแรกกับลิเวอร์พูลนะครับนะน้องริโอเนี่ย เซ็นสัญญาเป็นของขวัญวันเกิดอายุ สิบเจ็ด ปี ริโอครบ สิบเจ็ด ไปเมื่อปลายเดือนสิงหานะครับ ตามกฎหมายของอังกฤษเนี่ยเขาระบุว่าสโมสรเนี่ยสามารถเซ็นสัญญานักเตะอาชีพได้ ก็ต่อเมื่อนักเตะอายุครบ สิบเจ็ด ปีนะครับริโอโอเคแล้วนะครับ สิบเจ็ด ปีแล้วนะก่อนหน้านี้ ริโอเนี่ยรับเงินในแบบทุนการศึกษานะครับ <laughs> ไอ้ที่เราเห็นเขาเล่นๆมาเนี่ย รับตังค์แบบทุนการศึกษานะ ได้เดือนหนึ่งพันสองร้อยปอนด์นะครับ เดือนหนึ่งห้าหมื่นบาทอะนะ แต่หลังจากเซ็นเป็นนักเตะอาชีพเต็มตัวนะครับริโอได้เงินเพิ่ม สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะรับปีละ ห้าหมื่นสองพัน ปอนด์ ก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ แต่ว่า ลิเวอร์พูลค่อยๆเพิ่มเป็น step อะ กลัวเสียคน <laughs> นะค่อยเป็นค่อยไปนะครับนะ โอเค ปีหน้าถ้ายังทำตัวดีนะครับ ก็อาจจะปรับสัญญาใหม่ให้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับริโอนะ ในส่วนของกองหลังที่ต้องหาเพิ่มนะครับ มีข่าวว่าลิเวอร์พูลสนใจ ดาโยอุปาเมกาโน่นะครับเซนเตอร์ทีมชาติฝรั่งเศสของบาเยิร์นมิวนิก อาจจะเอามาแทนโจนี่เลโอนี่ที่เจ็บนะหรือเป็น option เผื่อแห้วมาร์เกอี หรือเอามาแทนอิบูโกนาเต้ซึ่งอาจจะย้ายไปเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้านะครับที่มีข่าวอยู่นะ อุปาเมกาโน่นั้นเป็นตัวหลักของบาเยิร์นนะครับคุยยากแน่นอนอยู่แล้วนะแต่เขาจะหมดสัญญาหลังจากจบฤดูกาลนี้ จบซีซั่นนี้อุปาเมกาโน่เป็นฟรีเอเจนต์นะครับท่านผู้ชมครับนะสัญญาใหม่ยังไม่คืบหน้าเพราะว่าตัวนักเตะเนี่ยเรียกค่าเหนื่อยแพง นะ เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูล พอจะมีความหวังอยู่นะครับ ถ้าซื้อเดือนมกราเนี่ยค่าตัวประมาณ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์ ถ้ารอจบฤดูกาลก็ได้ฟรีนะครับแต่ว่าคู่แข่งเพียบ <laughs> รอดูกันไปนะครับ โอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านครับอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยนะครับทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok พรุ่งนี้วันเสาร์เรากลับมาคุยกันต่อเหมือนเดิมนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ